สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับ และคุณอยู่ในการเปิดตัวนะครับ รถยนต์ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda Automobile ประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ Honda CR-V นั่นเองนะครับ ซึ่งใน CR-V ตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นครับ ไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลแล้ว ไม่มีเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นสันดาปภายใน 100%แล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นที่เปิดตัวในวันนี้จะเป็นรุ่น 1.5 เทอร์โบนะ แล้วก็เครื่องยนต์ eHEV ไปเลยนะครับ คันที่อยู่กับผมข้างๆผมเนี่ยก็คือ eHEV รุ่นท็อปนะครับ โลโก้ RS อย่างนี้เห็นก็คงคุ้นตากันดีนะครับ โดย CR-V รุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวทั้งหมดเนี่ย 5 รุ่นย่อยนะครับ ประกอบไปด้วยรุ่นเทอร์โบเนี่ย 3 รุ่น ซึ่งในเทอร์โบจะมีความพิเศษก็คือในรุ่น EL จะเป็นรุ่นเดียวที่มี 7 ที่นั่งอยู่นะครับ ในขณะที่ไฮบริดเนี่ยก็จะมีตัวล่างกับตัวท็อปนะ ตัวท็อปที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับ 1,729,000 บาทนะครับ รุ่นเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลย เครื่องยนต์ก่อนก็แล้วกันนะครับ สมรรถนะของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 207 แรงม้านะครับ พร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย 335 นิวตันเมตร โดยที่ให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรียกว่า Honda เนี่ยชูมาเลยในเรื่องของความประหยัดนะครับ การเปลี่ยนแปลงภายนอกคุณจะเห็นการออกแบบดีไซน์ของรถเนี่ยที่มีความเป็นสปอร์ตนะครับ มีความโฉบเฉี่ยวเน้นมัดกล้ามของตัวรถเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้น ชุดกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกระจังหน้าซี่ใหญ่แล้วก็จะเป็นลายสี piano black นะครับ พร้อมโลโก้ RS และ H Mark สีฟ้านะ เพื่อบอกว่าตัวรถตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ถัดมาคุณจะเห็นว่ามีการออกแบบดีไซน์ของชุดไฟหน้าใหม่นะครับ เน้นความเพรียวบางมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไฟ LED เนี่ยทั้งระบบ ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความโฉบเฉี่ยวโดดเด่น แล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ดีไซน์ทั้งหมดภายข้างหน้าเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันถูกออกแบบเป็นชิ้นเดียวกัน เป็นกันชนหน้าขนาดใหญ่ชิ้นเดียวกันเลย ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมีความบึกบึนแล้วก็แข็งแกร่งมากกว่าเดิม อันนี้ผมชอบนะหลายคนอาจจะบอกว่ามันดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตเป็นนิดนึง แต่ว่าโดยความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นดีไซน์ที่น่าสนใจ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยถ้าคุณจำได้ CR-V เนี่ยมันจะมีความเป็นโบโบเป็นรถครอบครัวค่อนข้างสูง พอมาเปลี่ยนดีไซน์แบบนี้เฮ้ยผมชอบนะครับและแน่นอนคุณจะเห็นมิติตัวถังด้านข้างเนี่ยถ้าคุณมาส่องด้านข้างคุณจะเห็นว่ามันมีการเล่นเส้นเล่นสายเล่นตัวถังที่เป็นชั้นๆของการออกแบบเนี่ยที่ชัดเจนนะครับในตัวท็อปนี่ก็จะมีออปชันที่มาอย่างครบครันนะพวกเซ็นเซอร์อะไรก็มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้ว ด้านข้างเนี่ยคุณจะเห็นล้ออัลลอยนะครับซึ่งเป็นล้ออัลลอย 19 นิ้วนะครับใหญ่โตอลังการสีที่เป็น two-tone เป็นสีเข้ม two-tone 2 อันเนี่ยถือว่าสวยเลยนะ อันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเห็น Honda Lane Watch นะครับ พอเห็น Honda Lane Watch หลายคนก็จะพูดเลยว่า อ้าวยังไม่ให้ blind spot มาอีกหรอนะครับ แน่นอนนะครับใน CR-V รุ่นนี้เนี่ยยังไม่มี blind spot warning มาให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Honda Lane Watch เนี่ยติดตั้งมานะครับ ไล่มาดีไซน์ข้างๆเนี่ยถ้ามองด้านข้างจะรู้สึกว่ามันมีความเตี้ยลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ลาดลงเนี่ยมาที่เสาหลังเนี่ยเยอะขึ้น สีที่ใช้ตกแต่งด้านข้างก็จะเป็นสีตัวถังต่างกับสี Piano Black นะครับ แล้วก็เดินเดินขอบๆด้วยโครเมียมเนี่ยเพิ่มความพรีเมียมหรูหรานิดหน่อย ลืมบอกไปนิดนึงว่าสีตัวถังที่คุณเห็นเนี่ยนะครับเป็นสีใหม่นะครับเป็นสีน้ำเงินสีใหม่ แล้วก็ถ้าคุณซื้อ RS ก็จะมีสีเฉพาะอีกสีหนึ่งก็คือสีแดงนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับคุณก็จะเห็นเสาอากาศแบบครีบฉลามพร้อมสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้ ชุดไฟท้ายรถเนี่ยมีความสวยงามมีสัดส่วนดีไซน์ที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น แล้วก็เป็นไฟ LED นะครับทั้งหมดนะครับตัวด้านท้ายเนี่ยถ้าคุณมาดูคุณก็จะเห็นแบบคล้ายๆเดิมอะ CR-V All Wheel Drive ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแบตใหม่ก็คือ RS แล้วก็ eHEV นะครับ บอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป และแน่นอนนะครับ เมื่อเป็นรถยนต์ Generation ใหม่นะครับ Honda ก็เลยใส่อุปกรณ์ที่ Honda มีทั้งหมดเนี่ยมาให้กับรถคันนี้นะครับ ในมือผมก็คือ Smart Key นะครับ หมายถึงว่าคุณเนี่ยไม่ต้องพกกุญแจอันใหญ่ๆละ คุณพก Smart Key อันนี้ติดตัวไว้ คุณจะสามารถเปิดปิดประตูรถทำทุกอย่างได้เลย รวมถึงเปิดฝาประตูท้ายนะครับ จากการเตะได้เช่นกันนะครับ ซึ่งรถคันนี้มาพร้อมระบบ Walk Away Lock นะครับ ในรุ่น eHEV เนี่ยนะครับ จะไม่มีตัวถังแบบ 7 ที่นั่งมาให้นะครับ Honda ให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของ segment ทางการตลาดนะ ที่เขาเน้นความหรูหราความพรีเมียมมากกว่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ถูกซ่อนเอาไว้ทำให้ไม่สามารถใส่ที่นั่งมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะชดเชยมาด้วยห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ใหญ่โตอลังการโอ่อ่าเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องเก็บใส่ของที่เป็นของลึกๆ ที่หลายคนพูดว่ามันเป็นช่องใส่ขยะเปียกเนี่ยซ่อนเอาไว้นะครับ จุดที่สังเกตก็คือมันยังมีขอบด้านข้างอยู่ มันทำให้เราสามารถเก็บของเนี่ยที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบไปเต็มที่เนี่ย แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของขอบซ้ายขอบขวาเหมือนกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระก็จะมีในส่วนของไฟ แล้วก็มีส่วนของที่ชาร์จไฟที่เป็น 12 โวลต์เนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่าครบครันสมบูรณ์แบบนะ ไม่ได้มีอะไรขาดตกบกพร่อง ไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นตามมาเลยครับ ถ้าคุณซื้อรุ่น RS นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือเบาะสีเทาที่เดินด้ายแดงนะครับ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยเบาะข้างในเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งแบบสีดำนะครับ จะมีในส่วนของ Panoramic Sunroof มาให้นะครับ เรียกว่าเฮ้ยโอเคอ่ะมันทำให้ห้องโดยสารมันดูโปร่งแล้วดูมีบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเลย ในขณะที่ตำแหน่งการนั่งของ CR-V เนี่ยเดิมที่มันจะมีความรู้สึกตันๆ ไม่ค่อยรองรับเนี่ยถ้าคุณมาดูคันนี้คุณจะเห็นเลยว่าเบาะเนี่ยมารองรับเข่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ในขณะที่ออปชันด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของที่วางแก้วพร้อมที่เท้าแขนนะ ซึ่งยังเป็นที่เท้าแขนแบบเจาะตรงกลางเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนมาเจาะตามแนวยาวของตัวรถนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ย เอาจริงก็คือวางแขนได้พร้อมใส่แก้วน้ำไปด้วยเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับ มีช่องแอร์ตอนหลัง ซึ่งไม่สามารถปรับอุณหภูมิทางด้านหลังได้ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟ USB เนี่ยมาให้ 2 ตำแหน่ง อันนี้ถือว่าครบครันนะ ไปดูข้างหน้ากันดีกว่าครับป่ะ ในขณะที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ แน่นอนว่าเป็นรถที่มีออปชันที่ครบครันแล้วล่ะนะครับสำหรับ Honda ตอนนี้นะ คุณจะเห็น Wireless Charger นะ เห็นหน้าจอสัมผัส 9 นิ้วแบบลอยตัวนะครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยรองรับในส่วนของ Wireless Apple CarPlay นะครับ แล้วก็รองรับ Android Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบแสดงผลที่ค่อนข้างดีชัดเจน มีระบบนำทางติดตั้งมาให้ แล้วก็มีการแสดงผลในส่วนของระบบขับขี่นะ เนื่องจากมันมีระบบไฮบริดเพิ่มขึ้นมาเขาก็ใส่ระบบตรงนี้เพิ่มมาให้นะครับ ขณะที่หน้าจอด้านหน้าคนขับที่เป็นหน้าจอแสดงผลเนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิตอลทั้งระบบนะครับ มีการแสดงผลที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มี Head Up Display เนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่องแอร์เนี่ยยกมาจาก Civic ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ เป็นช่องแอร์แบบที่เป็นคล้ายๆแบบโบราณโบราณนิดนึงเป็นช่องแอร์รังผึ้งนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะ แล้วก็ระบบปุ่มแอร์เนี่ยก็จะมีระบบ Plasma Cluster นะครับทำให้คุณเนี่ยได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้นในการใช้งานรถคันนี้นะครับ ในรุ่น RS เนี่ยคุณจะได้ลำโพงพร้อมระบบเครื่องเสียงของ Bose นะครับ พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่งนะครับ ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วในรถคันนี้ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยคุณจะได้แค่ลำโพง 8 ตัว แล้วก็ไม่ใช่เครื่องเสียงของ Bose นะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพราะว่ามันก็แพงสุดในคลาสมันก็แบบ1.7 ล้าน something นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องให้เขามีอุปกรณ์ออปชั่นครบๆแบบนี้แหละนะครับ นอกจากนี้นะครับใน CR-V ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นย่อยเริ่มต้นเลยเนี่ยยังมาพร้อม Honda Sensing นะครับซึ่งให้ระบบช่วยเหลือความขับขี่ความปลอดภัยเนี่ยเต็มระบบเลย 6 ระบบนะครับมาพร้อมถุงลมนิรภัยเนี่ย7ใบนะครับรวมถึงให้กล้อง 360 องศาให้ระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมาอย่างครบครันเรียกว่าเป็นวิธีการคิดแล้วก็เป็นแนวทางของ Honda ตั้งแต่ต้นเลยคือใส่ทุกอย่างที่มีในมือเนี่ยให้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งถามกันว่ารุ่นไหนมีนั่นรุ่นไหนมีนี่จะแตกต่างกันพวกอุปกรณ์ออปชั่นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ อ่ะจบละสำหรับ RS นะครับ 1,729,000 บาท เดี๋ยวผมพาไปดูเทอร์โบตัวท็อปนะครับ 1,649,000 บาทกันต่อว่ามีอะไรมั่ง คันนี้น่าสนใจตรงที่นั่ง 7 ที่นั่งและเครื่องยนต์ที่ใช้งานได้และน่าจะถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆคนตามมาดูเลยครับ และนี่คือ EL นะครับ EL ตัวท็อปนะครับ ซึ่งมาพร้อม 7 ที่นั่งนะ เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ 190 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย 240 นิวตันเมตรนะครับ ค่าตัวที่บอกไปครับ 1,649,000 บาท ถูกกว่า RS เนี่ยประมาณ 80,000 นะครับ ก็จะได้จุดขายหลักๆ ก็คือในเรื่องของตัวเบาะที่นั่งแถว 3 ซึ่งสามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันนั่งสบายขึ้นหรือเปล่านะ พอเรามาหยิบกุญแจ Honda ในมือเนี่ยนะครับ เราก็เลยจะเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วสำหรับ CR-V ก็คือระบบสตาร์ทเครื่องจากรีโมทนะครับ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถช่วยเหลือในโอกาสอากาศร้อนๆของเราได้บ้างในระดับหนึ่งอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ในขณะที่setting ต่างๆของตัวรถเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันไม่ได้แตกต่างกันมากในออปชันต่างๆ นานามากมายที่ให้มานะครับ ก็จะมีแค่ล้อลอยนะครับที่ลดขนาดลงมาเหลือ 18 นะ อันนี้ล้อเหลือ 18 นะครับ แล้วก็ตัวของพวก setting อื่นๆเนี่ยก็จะมีความพรีเมียมที่น้อยกว่านิดๆหน่อยๆ แต่ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะสีตัวถังอะนะ พอมาเป็นสีตัวถังสีขาวเนี่ยเราก็เลยจะแบบว่ารู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยชิน อย่างถ้าเมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินอ่ะมันจะดูแบบ grand ดูสวยเลยนะออปชันอื่นๆนะครับตัวรถเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ความแตกต่างของเจ้ารุ่นนี้จริงๆเนี่ยอยู่ที่นี่ครับ เบาะนั่งแถวที่ 3 นะครับ ซึ่งเจ้ารถคันนี้เนี่ยมีวิธี step เบาะนั่งที่แบบน่าสนใจคือเปลี่ยนไปนะ ปกติมันต้องพับแล้วเลื่อนอะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยสามารถพับแบบนี้ได้เลย พอเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า แคบนะครับ แล้วก็เข่าชันเลยนะครับ เป็นเบาะที่เอาจริงให้เด็กๆนั่งนะครับ ให้น้องหมาน้องแมวนั่งเนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ แล้วก็ถ้าคุณสังเกตดูก็คือ ถ้าผมพับเบาะลงมาเนี่ยนะครับ เราจะต้องเลื่อนในตัวเบาะตรงกลางเนี่ยขึ้นมาอีก เพราะว่าไม่งั้นเบาะตรงกลางก็จะนั่งไม่ได้นะครับ มันเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็น option ที่รถ body size เนี่ยต่อให้เป็น 7 ที่นั่งเนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้เหมาะสมที่จะรองรับการใช้งานขนาดนั้น คือถ้าเอาผู้ใหญ่ไป 7 คนน่ะ ผมว่าค่อนข้างเหนื่อยนะครับ มีในส่วนของแอร์นะครับสำหรับผู้โดยสารแถว 3 เนี่ยมาให้ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Honda ทำมาตลอด แล้วก็คุณก็เห็นว่ามันจะมี panoramic sunroof ติดตั้งมาให้เหมือนกันนะครับ ออปชันอื่นๆนะครับก็จะมีความคล้ายๆคลึงกันนะหน้าจอลอยตัว 9 นิ้วให้มาเหมือนกัน ช่องแอร์ให้เหมือนกัน จุดที่เปลี่ยนคือดีไซน์ตรงนี้นะครับ จะใช้แผงลายไม้เข้ามาช่วยนะครับ พอมาเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันเนี่ยออปชันก็จะคล้ายๆกันนะ Wireless Charger ให้มาเหมือนเดิม ตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอดิจิตอลเนี่ยก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับ แบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่ว่าในรุ่นนี้ถ้าคุณสังเกตดู Head Up Display จะหายไปนะครับ ไม่มี Head Up Display แล้วก็ตัวหน้าจอที่เป็นจอแสดงผลเนี่ยก็จะไม่มีในเรื่องของการจัดการระบบพลังงาน แต่ว่าให้เรื่องของตัวคำนวณระยะทางเนี่ยเพิ่มมาแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นออปชันเล็กๆน้อยๆที่มีความแตกต่างกันสำหรับสองรุ่นนี้ และนี่นะครับก็คือ Honda CR-V รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ ไม่ได้มีแค่ 2 รุ่นนี้ แต่มีให้เลือกถึง 5 รุ่นราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 บาทนิดๆนะครับ คุณมาลองดูกันได้ในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ไปดูที่โชว์รูม Honda เนี่ยได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมถามมานะ เดี๋ยวมาตอบกันเพราะเรามีเวลาถ่ายรถ 2 คันใน 15 นาทีก็จะเร่งๆนิดนึงนะครับ แต่ก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมถามมาวันนี้ก็ลาไปก่อนฝากติดตามพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Application AutoFun Thailand นะครับรวมถึง TikTok ของเรานะ มีเรื่องรถคันนี้แน่นอน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ